รีวิว iBitzz Shotgun Headphone Gaming หูฟังบลูทูธสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ สวัสดีค่ะใบหม่อนนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวหูฟังบลูทูธจากแบรนด์ iBitzz นะคะ รุ่น Shotgun 5.3 เราไปดูตัวสินค้ากันเลยค่ะ
Okay, let's go.
มาเริ่มกันที่กล่องก่อนเลยนะคะ ตัวกล่องเนี่ยเขาจะดีไซน์เกมเมอร์สุดๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังกล่องนะคะ จะมีฟังก์ชันการใช้งานของตัวหูฟังบอกอยู่คร่าวๆด้วยนะ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวบล็อกนะคะ หรือตัวกระเป๋า จะดีไซน์มาในรูปแบบของสี่เหลี่ยม สีดำแบบนี้พร้อมกับชื่อรุ่นของหูฟัง แล้วก็มีแบรนด์ iBitzz อยู่ด้วยค่ะ ส่วนในเซ็ตบล็อกนะคะ จะมีสายชาร์จแถมมาให้ พร้อมกับจุกหูฟังสำรองอีก 2 คู่ เพื่อให้พี่ๆได้เลือกใช้ ให้เหมาะกับสรีระของใบหูของพี่ๆด้วยสำหรับตัว body ของเคสเขานะคะ จะดีไซน์มาในรูปแบบหมวกกันน็อกนะคะ สุดเท่แบบนี้เลยเพียงแค่เปิดฝาขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีไฟเท่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับเคสชาร์จในตัวด้วยนะคะ เคสชาร์จในตัวเนี่ยรูชาร์จเขาเป็น Type C นะคะสำหรับหูฟังตัวนี้ออกแบบมาได้สวยงามมากๆ แล้วก็มีน้ำหนักเบา จากที่มอนได้ลองใส่แล้วเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดเลย เหมาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงหรือเกมเมอร์ตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวระบบเสียงของ Shotgun ตัวนี้นะคะ เป็นระบบเสียง Dolby Atmos นะ มาตรฐานโรงภาพยนตร์สามารถแยกเสียงได้รอบทิศทาง 360 องศาเลย ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างสามารถแยกเสียงได้หมดเลยนะคะ ถัดจากระบบเสียงมาต่อกันที่ตัวบลูทูธตัวหูฟังตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.3 เชื่อมต่อได้ไกลแล้วก็เสถียรมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ driver เสียงเขาจะมีขนาด 13 มิลลิเมตรเมื่อเทียบกับหูฟังตามท้องตลาดทั่วไปในราคาที่เท่ากันเนี่ยเขาจะให้มาเพียง 10 ถึง 12 มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งจะทำให้หูฟังตัวนี้ของเราเนี่ยมีเสียงที่ทรงพลังมากกว่า เจ้า Shotgun นะคะ 5.3 ตัวนี้ได้มาตรฐานกันน้ำ IPX6 ดังนั้นนะคะพี่ๆสามารถใส่ออกกำลังกายลุยฝนได้สบายๆมากๆเลย ในส่วนของตัว Shotgun 5.3 ตัวนี้นะคะ มีทั้งโหมดสั่งการด้วยเสียงและโหมดเกมนะคะ ถ้าจะเข้าโหมดเกมนะคะ ให้แตะที่หูฟังข้างขวานะคะ 4 ครั้ง 1 2 3 4 แบบนี้ก็จะเข้าสู่โหมดเกมแล้วค่ะ ถ้าจะเข้าสู่โหมดสั่งการด้วยเสียงนะคะ ให้แตะที่หูฟังข้างซ้าย 4 ครั้งเช่นกัน 1 2 3 4 นะคะ เพียงเท่านี้ก็จะเข้าสู่โหมดสั่งการด้วยเสียงแล้วค่ะ มาในส่วนของการรับสายวางสาย ถ้าใครจะรับสายนะคะ มีสายเข้าให้แตะที่หูฟังข้างใดข้างหนึ่ง 1 ครั้งนะคะ ส่วนใครที่จะวางสายนะคุยธุระเรียบร้อยแล้วนะคะ วางสายให้แตะที่หูฟังข้างใดข้างหนึ่ง 2 ครั้ง ส่วนเสียบสายเนี่ยให้แตะที่หูฟังข้างใดข้างหนึ่งนะคะ2ครั้งค่ะ ในเรื่องของการชาร์จ ในตัวหูฟังเนี่ยชาร์จครั้งหนึ่งสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 5-6 ชั่วโมงเลย ไม่รวมตัวเคส ตัวเคสเนี่ยถ้าชาร์จ1ครั้งเนี่ยจะสามารถใช้งานได้นานถึง 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ในตัวหูฟังตัวนี้จะมีสถานะไฟสีเขียวขึ้นเมื่อกำลังชาร์จอยู่ และไฟจะดับลงเมื่อชาร์จเต็ม มาจนถึงตอนนี้แล้วนะคะ พี่ๆหลายท่านคุณอยากทราบว่าเจ้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เจ้า Shotgun 5.3 ตัวนี้นะคะ ราคาเพียง 890 บาท แล้วมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพเนี่ยคุ้มราคามาก สินค้าเนี่ยมีประกันให้ 1 ปีเต็ม เก็บกล่องไว้ แล้วก็แพคเกจจิ้งก็ตัวอุปกรณ์เนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สามารถเคลมสินค้าได้ตลอดยาวๆ 1 ปีเต็มเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะใบมอนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ